เปิดที่มาสุดซึ้งแหวนขอแต่งงานพีทกันตพรและแฟนสาวแก้มบุ๋มปรียาดาบอกเลยคนโสดอิจฉาตาร้อน รู้แล้วเขินมาก สละโสดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปรียาดากับหวานใจอย่างพีทกันตพร ทายาทรุ่นที่2เครือโรงพยาบาลดังที่ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงาน หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปี อีกทั้งยังได้เผยโมเมนต์สุดโรแมนติก พร้อมจุดพลุฉลองแบบอลังการ ทำเอาว่าที่เจ้าสาวถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ งานนี้มีซีนทำคนโสดอิจฉา ด้วยการโชว์แหวนเพชรเม็ดโตแสบตาสุดๆ ซึ่งก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับแสดงความยินดีอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ที่มาสุดซึ้งแหวนขอแต่งงานพีทแก้มบุ๋ม ล่าสุดทางเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บก็ได้ออกมาเผยที่มาของแหวนขอแต่งงานของพีทและแก้มบุ๋มลงบนเฟซบุ๊กเอาไว้ว่าเป็นแหวนเพชรทรงกลม ราว brilliant cut โดยเฉพาะเม็ดกลางมีขนาด 4.19 กะรัต ซึ่งสาเหตุที่พี่พีทเลือกเพชรเม็ดนี้ เพราะต้องการสื่อถึงความรักของทั้งคู่ 4 คือเข้าสู่การครบรอบปีที่ 49 คือปีที่ทั้งคู่เริ่มต้นรู้จักกัน